ในครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูได้สอนนักเรียนให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเศษส่วนนะครับ ในเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากับ 1 นะครับ ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับ ซึ่งครูจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับ นักเรียนตั้งใจดูนะครับ ตั้งใจเรียนไปพร้อมๆกันนะลูกนะ ถ้าคุณครูนะครับทำการระบายสี 1 ช่องแรก เป็นแบบนี้ 1 ช่องแรกนี้จะเขียนว่า เท่าไรลูก มีทั้งหมดกี่ช่องครับ มีทั้งหมด 4 ช่องใช่ไหมครับ ทั้งหมด ถ้าเขียนในช่องแรกนี้นะครับ ในช่องแรกนี้มีการระบายนะครับ เพียง 1 ช่อง ใน 4 ช่องนะครับ ก็จะเขียนได้ว่าเศษ1ส่วน 4นะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูจะระบายเพิ่มขึ้นมาอีก เราจะดูไปทีละช่องนะครับ ในช่องที่2นะครับ ให้นักเรียนโฟกัสแค่ ช่องนี้นะครับ แค่ช่องนี้นะครับ ในช่องนี้ก็จะเขียนได้เท่ากับเศษ1ส่วน4เห็นไหมครับ ในช่องนี้ก็เช่นกันครับ ทำการระบายเหมือนกันนะครับ ในช่องที่3นี้ให้นักเรียนโฟกัสที่ช่องนี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับ ในช่องที่3นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน4นะครับ ก็จะหมายถึงนะครับในช่องที่1ช่องที่2และช่องที่3นี้ทำไมกันครับ รวมกันใช่ไหมครับ ก็คือบวกกันนะครับ ผลของการบวกนะครับ ในตรงนี้ถ้าเรามองนะครับจากภาพเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า เศษเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดรวมๆกัน เศษ3ใช่ไหมครับ ส่วน4ใช่ไหมครับลูก มาดูในภาพนี้บ้างนะครับนักเรียน ถ้าคุณครูทำการแรงเงาหรือทำการระบายสีนะครับ ในภาพนี้ 1 ช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ เราจะสามารถเขียนเศษส่วนออกมาได้เท่าไหร่เอ่ย นะครับ มีกี่ช่องครับ มี3ช่องใช่ไหมครับ มี3ช่องเขียนในช่องแรกนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน 3ใช่ไหมครับ ทีนี้ดูต่อนะครับ ถ้าคุณครูใช้ปากกาอีกสีหนึ่งนะครับระบายสีหรือทำการแรงเงาในช่องที่2และช่องที่3แบบนี้ ในช่องที่ระบายสีน้ำเงินที่คุณครูเขียนอยู่นี้นะครับจะเขียนได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไม่ดูสีแดงนะครับไม่โฟกัสสีแดงนะครับจะดูแค่ช่องสีน้ำเงินนะครับ2ช่องใช่ไหมครับ2ช่องเพราะฉะนั้นจะอ่านได้เท่ากับ เศษ2ส่วนทั้งหมดกี่ช่องครับ ระบายสีน้ำเงิน2ใน3ใช่ไหมครับก็เป็นเศษ2ส่วน3ทีนี้มาดูนะครับเมื่อระบายครบทั้ง3ช่องนี้นะครับจะได้เท่ากับ ถ้าดูแต่ภาพจะได้เท่ากับเศษ3ส่วน3พอระบายครบใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้ามาดูข้างล่างมาดูในส่วนของตัวเลขนะครับมาดูในส่วนของตัวเลขด้านล่างนี้นักเรียนจะเห็นว่า เมื่อนำเศษส่วนมาบวกกันนะครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2บวก1ได้เท่ากับ3นะครับ ส่วน3นะครับทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับหลักการในการบวกเศษส่วนนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ หลักการการบวกเศษส่วนเนี่ยนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับถ้า ตัวส่วน ที่เป็นตัวล่างเนี่ยครับ เท่ากันนะครับไม่ว่าจะบวกลบกี่จำนวนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนนี้เท่ากันนะครับบวกกันแล้วจะออกมาได้เท่ากับ เลขเดิมเสมอ นะครับ 1บวกกับ2ได้เท่ากับ3 3บวกกับ3ตรงนี้จะได้เท่ากับ3นะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับนักเรียนลองดูกับภาพนะครับลองดูภาพเนาะ เศษ1ส่วน3บวกกับเศษ2ส่วน3ก็จะได้เท่ากับ แรงเงาทั้ง3ช่องนี้ถูกต้องไหมครับจะได้เท่ากับ3ส่วน3นะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างต่อไปนะครับให้นักเรียนเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นครับถ้าคุณครูเขียนแบบนี้นะครับ เศษ4ส่วน4บวก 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 เศษ4ส่วน4บวกเศษ4ส่วน4นะครับ บวกทั้งหมด5จำนวนแบบนี้นะครับ ผลบวกนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ผลบวกนี้จะได้เท่ากับ นำ4นะครับที่เป็นตัวเศษตัวบนนะครับบวกกัน4บวก4ได้เท่ากับ8ใช่ไหมครับ8บวก4ได้เท่ากับ12 12บวก4ได้เท่ากับ16 16บวกกับ4ได้เท่ากับ20ใช่ไหมครับ ส่วน ตัวที่เป็นตัวส่วนด้านล่างนะครับจะคงเดิมเสมอนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ การบวก เศษส่วน ที่ มีส่วน เป็นไงกันครับ มีส่วนเท่ากัน ทำได้โดย นำเศษ มาบวกกัน แต่ ตัวส่วนให้คงเดิม เห็นไหมครับการบวกเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากัน ก็คือตัวล่างนี้นะครับตัวส่วนหมายความว่าตัวด้านล่างนะครับด้านล่าง เส้น นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวส่วนเท่ากันทั้งหมดก็คือเลข4ทั้งหมดนะครับการบวกเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันทำได้โดยนำเศษก็คือตัวข้างบนนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ใส่ด้านบน ส่วนด้านล่างนะครับตัวส่วนนี้ ให้คงเดิมเสมอ นะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าคุณครูนะครับยกตัวอย่าง โดยนำเศษส่วนที่เราได้ทำการบวกเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมกันสักครู่นี้ได้เท่ากับเศษ20ส่วน4เนี่ยนะครับ ให้เป็นจำนวนนับนะครับเราจะทำการนำ ตัว4ตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ ไปหารนะครับโดย ให้20เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับและหารด้วย4นะครับ4คูณอะไรได้เท่ากับ20ครับ 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ของ 20 ส่วน 4 ตรงนี้จะได้เท่ากับ 5 นะครับ ยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้าคุณครูเขียนเศษ 10 ส่วน 2 แบบนี้ ก็จะแสดงวิธีการ ทำโดย นำ 10 ตั้งและหารด้วย 2 ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 คูณอะไรได้ 10 ครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบ จำนวนนับของเศษส่วนนี้ก็คือ 5 นะครับ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณครูเขียนว่า เศษ 6 ส่วน 3นักเรียนลองคิดสิครับ ลองคิด ว่า จะแสดงวิธีการทำ แบบใดลูก เอาอะไรตั้งเอ่ย ต้องเอา 6 ใช่ไหมครับ 6 ตั้งและหารด้วย 3 6 ตั้งหารด้วย 3 นะครับคำตอบได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ครับ 3 คูณอะไรได้ 6 ครับ 3 1 3 3 2 6 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของ เศษ 6 ส่วน 3 ตรงนี้นะครับคำตอบของเขาจะได้เท่ากับ 2 เห็นไหมครับ ทำเศษส่วนให้เป็นจำนวนนับนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สรุปเนื้อหาที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะครับ เศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนนับ โดยตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัวนะครับ เศษส่วนนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับได้ สำหรับในวันนี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนจำนวน 10 ข้อนะครับ ที่ขึ้นให้นักเรียนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็สามารถจะสต็อปนะครับ เพื่อลอกโจทย์ไว้นะครับ ส่วนในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะครับ ก็กำลังปรากฏอยู่นี้นะครับ ยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ ตั้งใจทำแบบทดสอบนะครับ